ยกเท่านั้น พี่น้องชาวไทยส่งใจมาเชียร์เขาทรายให้หมดเลยนะครับเหลือ2ยกเท่านั้น เสียงเชียร์บอกให้เขาทรายในชกแผลเก่าของอามันโด เขาทรายไม่ได้ยินนึกว่าให้ชมละครเรื่องแผลเก่า อ้าวลำตัวเขาแล้วแผลเก่ายังไม่ต้องเอาลำตัวก่อน ตอนนี้รู้สึกว่าเขาทรายชกอย่างสบายๆ เขาทรายพยายามโยกตัวหลบไว้ ต่อยซ้ายเข้าไป เขาทรายพยายามใช้ความเจนจัดเวทีสู้กับอามันโดและตอนนี้ คือไม่แลกด้วยใช้ชั้นเชิงสู้กัน แต่อามันโดน่ะไม่รู้แล้วชั้นเชิงเป็นยังไงไม่รู้วิ่งปราเข้าไปต่อยซ้ายขวาอุตลุดไปหมด หมัดของอามันโดที่ปล่อยไปในตอนนี้ถือว่าจะเชื่องช้าลงไปไม่เต็มเหนียวเท่าไหร่แล้ว ดูลักษณะท่าทีหมัดของอามันโดตอนนี้ไม่เป็นอันตรายสำหรับเขาทรายกาแล็กซี่แล้ว แผลเก่าเขาทรายยังหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าหลบมันเร็วเหลือเกินคลำแผลยาก อ้าวคิ้วขวาแผลเก่าเอาเข้าไปโดนเข้าแล้วเขาทรายโดนเข้าบ้างแล้ว อามันโดตัวนี้ก็ต้องสู้อย่างชนิดว่า หนีไปไหนไม่ได้แล้วต้องแลกอย่างเดียว เขาทรายเอาแล้วต้นหมัดของเขาทรายล้มลงไปก้นกระแทกเลย อามันโดโดนหมัดซ้ายเข้าเต็มเหนียวที่ปลายคางล้มลงให้กรรมการบนเวทีนับ โดนนับคนละทีแล้วอามันโดแทบไม่ไหวเหมือนกัน อ้าวอามันโดสู้ใหม่สู้ใหม่ เขาทรายจี้เข้ามาพยายามจะน็อกให้ได้ต่อยซ้ายทีหนึ่งเขาทรายลุยแล้วตอนนี้ต่อยเข้าไป เขาทรายตามที่ต่อยซ้ายอีก เขาทรายต่อยซ้ายทีซ้ายทีหนึ่งอามันโดเซออกมาเขาทรายไล่ไปต่อยซ้ายอีก อามันโดยังไม่ลงเขาทรายไล่ต่อยซ้ายอีก เขาทรายติดเข้าไปอามันโดหลบพันละวันไปหมด เขาทรายกาจะต้องให้ได้พยายามอย่างเต็มที่ยังไม่ลงตอนนี้ ถึงไงก็ได้นับไปคนละทีแล้วเขาทรายต่อยซ้ายขวาเข้าไปที่ปลายคางอีก อามันโดยังไม่ลงต่อยตอบโต้เขาทรายไปบ้าง เขาทรายตอนนี้พักสักครู่หนึ่งยับไปก่อนยับขวาไปก่อนต่อยซ้ายเข้าไป อามาโดต่อยโต้กลับมาก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วสำหรับหมัดของอามาโดตอนนี้ น้ำหนักหมัดอามาโดไม่มีแล้วครับตอนนี้เวียงไปส่งเดชอย่างนั้นเอง หมดยกที่11
ท่านผู้ชมครับเป็นครั้งสุดท้ายในการชกมวยของเขาทรายที่มีเกียรติที่สุดครับแล้วก็ดูเดือดที่สุดนะครับเพราะว่าคาสโตนี่ไม่มีใครหยุดได้นะครับ ครับดูสิครับดูภาพช้านะครับเมื่อสักครู่นี้ภาพช้านะครับโดนหมัดซ้ายลูกนี้นะครับร่วงเลยนะครับ ร่วงลงไปเลยครับ กรรมการกำลังนับอยู่นะครับตอนนี้กำลังนับอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็ดูกันยกต่อไปนะฮะยกที่12นะครับ พบกันกับยกสุดท้ายในการแข่งขันวันนี้นะครับโอ้โห ต้องขอกราบพระคุณขอบพระคุณนะครับพลเอกเปรมติณสูลานนท์พลเอกเทียนชัยศรีสัมพันธ์และคุณวัฒนาสวัยเหม คุณสุรัตน์โอฐานุเคราะห์แห่งบริษัทโอสถสภาเต็งอยู่จำกัดแห่ง M100 150นะครับ คุณวินัยวิไลพุทธจงบริษัทแอนตาซินจำกัดที่กรุณาอนุเคราะห์การสนับสนุนจากการแข่งขันแต่ละครั้งมาโดยตลอดขอบคุณคุณบรรลือดีกิจขจรครับที่ให้ความอนุเคราะห์ด้านสถานที่เก็บตัวฝึกซ้อมของเขาทรายนครนายกนะครับ การกีฬาประเทศไทยและกรมการศึกษาบริษัทสุรามหาราชนะครับ
ยกสุดท้ายแล้วนะครับยกสุดท้ายแล้ว เขาทรายเริ่มมีสีหน้ายิ้มแย้มแล้วตอนนี้ อามาโดเข้าแบบเดิมอีกบุกเข้าไป อามาโดไล่เข้าไปหมายจะกู้คืนยกสุดท้ายเหมือนกัน แต่เขาทรายไม่เล่นด้วยแล้ว เขาทรายตอนนี้ชักกำลังกีดอามันโดแล้วไม่ยอมคลุกด้วยถอยเข้าไป ต่อยซ้ายขวาเข้ามาเลยใส่หน้าอามันโดเข้าไป อามันโดเข้าไปบุกเข้าไปเรื่อย ไม่รู้ละเจ็บไม่เจ็บไม่รู้บุกเข้าไป อามันโดหน้าตาบวมปูดทีเดียวและแตกตั้งสองแผล อามันโดต่อยฮุกไปอีกเขาทรายเลือกต่อยเหมือนกัน เขาทรายทีนี้คอยยันไว้ก้มลงมาเข้ากรอบอีก อามันโดนไล่เข้าไปแต่ว่าเป็นการไล่ที่ไม่มีความน่ากลัวอะไรเลยนะครับ ใส่มือยันไว้ยันไว้ยับขวากวนๆไว้ต่อยซ้ายเข้าไปเขาใส่ต่อยซ้ายเข้าไปข้างอีก อามันโดต่อยขวาไม่โดน ยกสุดท้ายแล้ว เขาทรายตอนนี้ ใช้แผนที่วางไว้แผนสุดท้ายคือไม่ยอมบุกตอบโต้ด้วยเล่นชั้นเล่นเชิงแล้ว ปล่อยให้อามาโดต่อยบ้าง ถึงไงก็เชื่อเหลือเกินว่าหมัดอามาโดตอนนี้ ทำอะไรเขาทรายไม่ได้แล้ว จบนี้ยกสุดท้ายแล้วด้วย เข้าไปอีก เขาทรายพยายามคลุกเอาไว้ เขาทรายแม้จะโดนต่อยบ้างก็ถือว่าเป็นการชิมลางซะมากกว่าทนได้ เขาทรายหมัดขวาจิ้มไม่ได้เฉยถอยเข้าไป อามาโดเลินไล่เข้าไปเลยต่อยไม่โดนอามาโดต่อยไม่ถูกเขาทรายถอยออกมาเรื่อย อามาโดต่อยตลอดเวลาเหมือนกัน แม้ว่าจะไม่โดนก็ตาม เขาทรายไม่ยอมเล่นด้วยเขาทรายคอยดันไว้ ยกนี้ยกสุดท้ายแล้ว อามาโดก้มหน้าก้มตาล้วงซ้ายล้วงขวาตลอด จะเสริมประคัดไม่ไหวแล้วเหมือนกันวิ่งเข้าไปอามาโด วิ่งเข้าไปเหมือนก็ทิ้งเปลี่ยวเลยอามาโด แต่ว่าวิ่งเข้าไปเอาหัวนำไปก่อนหมัดตามทีหลัง เขาทรายยัดตอบโต้กลับมา เขาทรายถอยเข้าไปไม่แลกด้วยเขาทราย ไม่รู้จะแลกไปทำไมแล้วตอนนี้คอยดักต่อยเอาดีกว่า เขาทรายยัดไปยัดขวาต่อยซ้ายเข้าไปที่ใบหน้าของอามันโดเขาทรายต่อยซ้ายอีก เขาทรายยืนหยัดอยู่ได้ถึง12ยก ทางที่ลดน้ำหนักมามากในวันนี้ เขาทรายบอกแล้วหมดยกสุดท้ายแล้วนะครับยกสุดท้ายหมดไปแล้ว
ครับตอนนี้ก็กำลังจะ รู้แล้วครับว่าใครได้รับการชูมือกันแน่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวก็ยังจะมีคะแนนประกาศออกมานะครับ ครับตอนนี้ก็ คุณรัตนาสบายเหมครับผู้ที่มีใจนักกีฬานะครับเป็นผู้ที่ขึ้นไปบนเวทีแล้วนะครับ พร้อมทั้ง เจ้าหน้าที่อีกหลายต่อหลายท่านนะครับขึ้นไปกันเต็มหมดเลยบนเวที ประเดี๋ยวก็จะรู้แล้วครับว่าใครรับการชูมือกันแน่ ดูภาพช้านะครับภาพช้าครับภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง ยกที่16นะครับยก11ครับเขาทรายต่อยครับ เห็นไหมครับล่วงลงไปเลยนะครับล่วงลงไปเลยนะครับคาสโต้ล่วงลงไปเลย โอ้โหลูกนี้เต็มหมัดนะครับ ครับตอนนี้เขาทรายก็เดินไปเดินมาครับแบบสั่นหัวนะครับบอกว่าโอ้โหวันนี้เหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยหน่อยเพราะว่าน้ำหนักตัวต้องลดหลายปอนด์ครับ เมื่อวานนี้ครับยังเกินอยู่ประมาณ4 ปอนด์แล้วก็มาเมื่อเช้านี้ก็ลดได้ลงมานะครับก็รู้สึกว่าจะโหยไปหน่อยหนึ่งครับ การโหยมากทีเดียวนะครับ แต่ด้วยพระบารมีปกเกล้านะครับเขาทรายบอกว่าสู้ถวายชีวิต โดยเฉพาะในการชกครั้งนี้นะครับเขาทรายก็มีกำลังใจมากเหลือเกินนะครับซึ่ง
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ต่อไปนี้ เป็นผลการให้คะแนนของคณะกรรมการ ทั้ง3ท่าน กรรมการกุสตาโว ปาดิล่าแห่งปานามา ให้เขาทรายแกเล็กซี่117คะแนน ให้อามันโดคาสโตร111คะแนน กรรมการให้คะแนนชุนอีฮันจากเกาหลีใต้ ให้เขาทรายแกเล็กซี่117คะแนน ให้อามันโดคาสโตร109คะแนน กรรมการให้คะแนนซิลเวสเตอร์อาบินซาแห่งฟิลิปปินส์ ให้เขาทราย117คะแนน ให้อามันโด109คะแนน เป็นนั้นว่าเขาทรายแกเล็กซี่ ได้เป็น แชมเปี้ยนโลก และก็จะเป็นการรักษาตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกครั้งสุดท้ายแล้วเขาจะอำลาเวที และต่อไปนี้ขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีการแข่งขัน พลเอกสุนทรคงสมพงษ์ได้กรุณาขึ้นคาดเข็มขัดให้แก่เขาทรายแกเล็กซี่ครับ กรุณาหลีกทางให้ท่านประธานหน่อยครับ
ครับตอนนี้เขาทรายโดนแล้วครับ โดนหมัดนะครับ โดนหมัดอัปเปอร์คัตนะครับสอยดาวเข้าไปลูกนี้แหละครับล่วงลงไปเลยครับโอ้โหเห็นไหมครับ แต่เราก็พยุง พยายาม ประคองตัวให้ผ่านพ้นไปได้จนได้รับชัยชนะนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังคาดเข็มขัดจะเป็นโลกนะครับ โดยพลเอกสุนทรคงสมพงศ์ครับประธานรสช.นะครับเป็นผู้คาดเข็มขัดในครั้งนี้ ครับตอนนี้ก็ เป็นครั้งอำลาที่ดุเด็ดเผ็ดมันเหลือเกินครับ สมศักดิ์ศรีของเสาเขาทรายจริงๆครับในการชกครั้งนี้นะครับ สมแล้วครับที่เครื่องดื่ม M100 ให้ใส่ถ้อยถึง19 บาทนะครับโอ้โห M100 M150 นี่ บอกว่าครั้งที่19นี่ให้19 บาทเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ พี่น้องแฟนๆมวยก็ยังเต็มเวทีอยู่แล้วครับ การเริ่มการแข่งขันนะครับขอกราบขอบพระคุณ พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านครับให้กำลังใจเขาทรายกาแล็กซี่ในการชกทุกครั้งนะครับจนถึงครั้งนี้ขอบคุณคุณวีระสุสังกรการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ นายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์ที่กรุณารับเป็นประธานในการจัดการครั้งนี้
ครับฝั่งนี้ครับ ครับฝั่งนี้
ครับตอนนี้ก็พาท่านกลับไปชมข่าวสักนิดครับเดี๋ยวฟังการสัมภาษณ์นะครับอีกช่วงหนึ่งนะครับ
ท่านมา ไม่มีหมด ป้องกันตำแหน่งครั้งที่19ของเขาทรายอย่างโชคโชนไปแล้ว และต่อไปนี้เขาทรายจะได้กล่าวขอบคุณต่อพี่น้องชาวไทยทั้งหลายและจะถือโอกาสอำลาเวทีไปณ ที่นี้ด้วย
ครับ ด้วยบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม องค์สมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนาถ ชัยชนะครั้งนี้ นับเป็นที่ปลาบปลื้มปิติเป็นยีอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องแฟนมวยชาวไทยทั่วประเทศครับที่ได้ส่งใจแรงเชียร์ ที่สนามก็ดีและทั่วประเทศก็ดี วันนี้ ผมมีความสุขที่สุดครับที่ได้ ต่อสู้บนสังเวียนและ จากไปด้วย รอยยิ้มด้วยชัยชนะ ด้วยอาลัยอาวรณ์กับพี่น้องชาวไทยขอขอบคุณอย่างยิ่งครับ
นี่คือความรู้สึกของเขาทรายกาแล็กซี่นะครับขอให้พี่น้องชาวไทยจงปรบมือเป็นเกียรติแก่เขาทรายอีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากครับ